เป็นสะเก็ดเงินแต่คุมอาหารไม่อยู่ทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยววันนี้นี่มาแนะนำให้ค่ะ ที่ทำได้จริง ไม่เครียดแล้วสะเก็ดเงินไม่เห่อด้วยนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังฝากกดติดตามช่องนี้กันก่อนนะ หนึ่ง ไม่ควรหักดิบค่ะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ เริ่มต้นจากการที่ลองงดอาหารกระตุ้นการอักเสบ เช่น น้ำอัดลม น้ำหวาน หรือของทอดค่ะ ไม่ควรยกเลิกทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ร่างกายเราเครียดแล้วเห่อขึ้นมาได้ค่ะ สอง หาของทานเล่นนะคะ ที่มีประโยชน์แล้วก็อร่อยกับเราค่ะ เช่น ถ้าติดหวานให้หาผลไม้นะคะ ที่มีรสหวานน้อยค่ะ เช่น พวกแอปเปิลหรือว่าฝรั่งก็ได้นะคะ หรือเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินของทอด ให้เรานะคะทอดกับเครื่องไร้น้ำมันได้เลยค่ะ แต่ไม่ควรบ่อยจนเกินไปนะ แล้วก็ถ้าหากใครนะคะที่หิวบ่อยๆ เวลากลางคืนหรืออยู่บ้านนะคะ ให้เราหาจำพวกถั่วค่ะ ถั่ววอลนัทหรือว่าถั่วอัลมอนด์ก็ได้นะคะ หาติดบ้านเอาไว้ได้เลยค่ะ สาม นะคะ ให้เราใช้กฎ แปดสิบทับยี่สิบ ค่ะ กฎนี้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการกินนะคะ ให้เรากินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ช่วยฟื้นฟูร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้เราให้ รางวัลให้กับตัวเองหรือกำลังใจให้กับตัวเองได้ค่ะ แต่อย่าบ่อยจนเกินไปนะ สี่ นะคะ จดบันทึกอาหารหรืออาการผิวของเราไว้เลยค่ะ แค่ทำแบบนี้ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ เราจะได้รู้เลยว่ากินอะไรได้บ้าง กินอะไรไม่ได้บ้างนะคะ ถ้าเราทำเป็นสะเก็ดเงินแล้วเราทำตามวิธีที่นี่บอกนะคะ การควบคุมอาหารก็ไม่ได้ยากสำหรับเราอีกต่อไปค่ะ แต่ถ้าหากใครที่อยากได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมเป็นการส่วนตัวจากนีนะคะ สามารถคอมเมนต์มาใต้ช่องหรือว่าทัก inbox มาได้เลยนะคะ